สวัสดีครับวันนี้อยู่กับแอดมินริมนะครับผมวันนี้นะครับแอดมินมากับเจ้าคันตกกุ้ง TITAN H55 นะครับจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เข้ามาเติมสต็อกนะครับผม วันนี้จะมาเติมสต็อกด้วยกัน4รุ่นนะครับจะมี H62 H60 H59 แล้วก็ H55 นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันตัวนี้จะมาในคอนเซ็ปต์สีเทาดำนะครับเป็นเหมือนดำกาแล็กซี่ด้วยนะดำแบบ เนี่ยประมาณนี้เลยครับเป็นเหมือน Milky Way เลย Milky Way เดี๋ยวเรามาดูคันยังไงกัน ตัวคันนี้นะครับราคา 1,450 บาทนะครับเป็นคันระยะ 1.8 เมตรนะครับ180 เซนนะน้ำหนักคันอยู่ที่ประมาณ47 กรัมตัวนี้เบามาก47 กรัม นี่ประมาณนี้ ชึบขออนุญาตวางก่อน แล้วเรามาดูซองเขากัน ตัวนี้จะให้เป็นซองเหมือนแบบว่าฟองน้ำบุมานะแต่มันจะแบบไม่ได้หนามากนะครับผม ประมาณนี้ จะแบบบางๆนะเนี่ยบางๆ จะมีเขียนคำว่าไททันนะครับผม ประมาณนี้เลยโอเค เดี๋ยวเรามาดูคันกันนะครับ ตัวคันตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น H55 นะครับผม จะเป็นคอนเซปต์เขาสีจะเป็นสีแดงตัดกับสีดำนะแล้วก็มีด้ามสีเงินนะ
Wow.
เห็นไหมเป็นเหมือน กาแล็กซี่นะครับเป็นกากเพชร Milky Way อะไรประมาณนี้นะ ตรงปลายมีเขียนคำว่า special ประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นคันที่เป็น weight M นะครับ weight ตึงสุดใน4คันที่รีวิวมานะ ตัวนี้จะเป็น ตึงตัวนี้ตึงเลยเดี๋ยวเรามาลองจับกันตัวด้ามเขาจะเป็นสีนี้สีเทา แกะได้นะครับผมแกะได้2จุดนะตรงนี้ได้จุดหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ได้จุดหนึ่งนะตรงตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดู action คันกันเห็นเขาบอกว่าเป็น weight M แปลว่ามันต้องตึงนะเราจะตึงจริงหรือเปล่า ปลายก็ราคานี้นะครับ 1,450 เป็นแบริ่งนะ ลดอาการสายพันธุ์นะครับผม มาดูกัน ชิปขอลองสัมผัสหน่อยโอ้ ตึงครับตึงจริงๆเลยครับตัวนี้รู้สึกแบบว่ารู้สึกเลยครับว่ามัน ค่อนข้างตึงและกระด้างนะออกแนวแบบว่า weight M นะตัวนี้ แต่จุดเด่นของเขาคือเป็นคัน weight M ก็จริงนะแต่ดูปลายเขา ให้ดูปลายให้ดูปลาย โอ้จับยากเหลือเกิน ตัวปลายนี่ปลายเขาเนี่ยมันจะงุ้มลงได้
Wow.
ข้อดีก็คือเวลาชั่งเนี่ย มันจะกุ้งเนี่ยมันจะไม่ระแวงนะครับผมปลายที่มันอ่อนเนี่ยมันจะไปตามกุ้งนะเวลากุ้งเดินพาสายไปเนี่ยถ้าปลายไปเงี้ยมันจะชั่งกุ้งได้ดีนะแต่คันเนี่ยยังมีความตึงเก็บกุ้งได้ไวนะเนื่องจากเป็น weight M นะแบบตึงเลยครับผมสำหรับใครที่ชอบแบบคันแข็งๆนะ หรือว่าแบบเอาไปใช้แข่งหรือว่าเอาไปแบบ เก็บกุ้งไวๆแบบอยากได้ตัวกุ้งอะไรเงี้ยเหมาะเลยตัวนี้ให้ดู action คันประมาณนี้เลย ลงยันโคนทุกคันนะครับแต่ตัวนี้จะลง ขึ้นมาตรงตัวโลโก้เขานะมันจะแบบไม่ได้ลงเยอะขนาดนั้นนะคือไททันเนี่ยลงโคนทุกคันแต่จะลงมากลงน้อยก็ขึ้นอยู่แต่ weight เขาอยู่แต่รุ่นเขานะครับ แต่ตัวเนี้ยแบบว่าใครที่ชอบแบบคันแบบเก็บกุ้งไวๆเนี่ยน่าโดนตัวนี้ แล้วปลายเนี่ยอ่อนนะ แบบชั่งกุ้งดีๆนะแบบว่าชั่งกุ้งไม่ระแวง อ่อนแค่ตรงปลายนะโอเค รับใครนะครับที่ชอบคันที่แบบ character แบบนี้นะแข็งๆนะ ก็จัดได้นะครับผมกับคันตกกุ้ง TITAN H 55นะครับยังไงขอฝากไว้ด้วยนะครับจิ้มได้ในตะกร้านะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับคันตกกุ้ง TITAN H 55ครับขอบคุณครับ